ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลอาร์เซนอลปะทะซันเดอร์แลนด์ เจ็ด กุมภาพันธ์ หกเก้า ปืนใหญ่คึกคักดับห้าวแมวดำ อาร์เซนอลกลับมาเล่นในเอมิเรตสเตเดียมท่ามกลางบรรยากาศคึกคักก่อนลุยนัดชิงคาราบาวคัพดวลซันเดอร์แลนด์ที่ยังมีความหวังลุยเส้นทางยุโรปในศึกพรีเมียร์ลีกคืนวันเสาร์นี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษอาร์เซนอลปะทะซันเดอร์แลนด์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถ่ายทอดสดโมโนแม็กซ์โมโน ยี่สิบเก้า สนามเอมิเรตสเตเดียม อาร์เซนอล ห้องพยาบาลของสโมสรเริ่มกลับมาแน่นอีกครั้งโดยมิเกล เมริโน่มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่เท้าและอาจหมดสิทธิ์ลงสนามตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลขณะที่บูคาโย ซาก้าซึ่งมีอาการเจ็บสะโพกตั้งแต่ช่วงอบอุ่นร่างกายก่อนเกมที่เอลแลนด์โรดก็ไม่น่าฟื้นตัวทันลงเล่นในช่วงสุดสัปดาห์นี้เช่นกันด้านมาร์ติน โอเดการ์ดเป็นอีกหนึ่งแข้งชื่อดังที่พลาดลงสนามในเกมบอลถ้วยที่เอาชนะเชลซีแต่มิเกล อาร์เตต้าแสดงความหวังว่ากัปตันทีมรายนี้จะหายจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อยทันเวลาขณะที่แม็กซ์ดาวแมนซึ่งเจ็บข้อเท้าก็คาดว่าจะกลับมาลงสนามได้ในอีกไม่นานการจัดทัพอาจมีการปรับบางตำแหน่งโดยไคฮาแวตเตรียมคัมแบ็กสู่ สิบเอ็ด ตัวจริงหลังโชว์ฟอร์มเด่นในเกมกลางสัปดาห์และแข้งทีมชาติเยอรมนีอาจได้ประสานงานในแนวรุกกับกาเบรียลเชซุสหากทั้งวิคเตอร์โยเคเรสและเอเบเรชี่ เอเซ่ถูกดรอปเป็นตัวสำรอง ซันเดอร์แลนด์คงไม่มีโอกาสได้เห็นการกลับมาเยือนเอมิเรตสเตเดียมของกรานิตชาก้าหลังมิดฟิลด์กัปตันทีมมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าและอาจต้องพักยาวตลอดทั้งเดือนนี้นอกนั้นยังไร้แบล็กทองตาเร่ที่กำลังฟื้นตัวจากอาการเจ็บเข่าและโจเซลินตาบีแนวรับป้ายแดงเดือนมกราคมซึ่งเจ็บข้อเท้าอย่างไรก็ตามเลชิสเลบิสไม่มีความจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงทีมจากชุดที่เอาชนะเบอร์ลี่ส่งผลให้แดเนียลบอลลาร์ดเด็กปั้นจากอะคาเดมี่ปืนใหญ่และกองหน้าไบรอัน บร็อบบี้ยังมีลุ้นออกสตาร์ทโดยทั้งคู่มีโอกาสสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักเตะซันเดอร์แลนด์กลุ่มแรกในรอบ เจ็ดสิบสอง ปีที่ยิงประตูใส่อาร์เซนอลได้แบบไปกลับในฤดูกาลเดียวส่วนโอมาอัลเดเลเต้ที่มีการกระเพกในช่วงท้ายเกมก่อนไม่มีความน่ากังวลร้ายแรงและคาดว่าน่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกนักเตะที่คาดว่าจะลงสนามอาร์เซนอล สี่ สาม สาม ดาบิด ราย่า เบนไวท์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ริคาโด คาลาฟิออรี ไคฮาแวต มาร์ติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ โนนี่ มาโดยเก้ กาเบรียล เชซุส เลอันโด ทอสซา ซันเดอร์แลนด์ ห้า สี่ หนึ่ง โรบิน รูฟ ทรัย ฮูม น็อกดี้ มูกิเล่ แดเนียล บอลลาร์ด โอมาอัลเดเรเต้ เรนินโด มันดาวา เอ็นโซ่ เลอ เฟ อาบิบ ดิอาร์ร่า โนอา ซาดิกี เชมดีน ตาวี ไบรอัน บร็อบบี้ความน่าจะเป็นของเกม อาร์เซนอลไม่จำเป็นต้องเร่งเกมรุกจนเกินตัวในช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาและหลังจากเจาะแนวรับ ห้า คนของลีดได้อย่างง่ายดายลูกทีมของมิเกล อาร์เตต้าก็น่าจะไม่มีปัญหาในการใช้แนวทางเดียวกันใส่ซันเดอร์แลนด์ซึ่งยังมีปัญหาเกมนอกบ้านเป็นจุดอ่อนที่มองข้ามไม่ได้อีกทั้งยังเป็นทีมที่โดนคู่แข่งยิงมากเป็นอันดับสามของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แม้จะเสียไปเพียง ยี่สิบหก ประตูก็ตามผลการแข่งขันที่คาดอาร์เซนอลชนะซันเดอร์แลนด์ สองต่อศูนย์ บทสัมภาษณ์อาร์เตต้าก่อนเปิดบ้านรับซันเดอร์แลนด์เสาร์นี้ เกี่ยวกับการล้างแค้นซันเดอร์แลนด์ในวันพรุ่งนี้ เป็นอีกหนึ่งโอกาสในการคว้าชัยชนะทำผลงานให้ดีกว่าคู่แข่งและพิสูจน์ว่าเราสมควรเป็นฝ่ายชนะ นั่นแหละคือทั้งหมด เกี่ยวกับการทิ้งห่างเก้าแต้มในวันเสาร์หากเราชนะได้ สิ่งที่แสดงออกมาก็คือเราทำในสิ่งที่เราต้องทำและมันจะเป็นเกมที่ยากมาก ผมคิดว่าพวกเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาตลอดทั้งฤดูกาลกับสิ่งที่พวกเขาทำอยู่ ดังนั้นเรารู้ดีถึงความซับซ้อนของเกมนี้เกี่ยวกับคอมเมนต์ของเลียมโลซีเนียที่พูดถึงทีมสตาฟของเราก่อนเกม ผมไม่รู้นั่นเป็นความคิดเห็นของเขาและแน่นอนว่าเราเคารพทุกคน หากในช่วงเวลาใดก็ตามมีสตาฟของเราคนใดต้องเจอเรื่องแบบนั้น เราก็ขออภัยและก็แค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อยในฟุตบอลโดยเฉพาะกับผู้รักษาประตู เพราะพวกเขาต้องเตะบอลยาวและอะไรทำนองนั้น ดังนั้นจึงไม่มีอะไรให้ต้องพูดเพิ่มเติม เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บสะโพกของซาก้าอาการของเขาดีขึ้นมากแล้วดังนั้นใช่เราหวังว่าอีกไม่นานเขาจะกลับมาอยู่กับเราได้เร็วมากเร็วมากจริงๆเกี่ยวกับโอเดการ์ดและทิมเบอร์มาตินอาการดีขึ้นอีกครั้งเราเชื่อว่าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันส่วนเยอเรียนก็ไม่มีปัญหาอะไร เกี่ยวกับบรรยากาศภายในทีมหลังเอาชนะเชลซีพลังที่ได้จากการชนะเกมใหญ่กับเชลซีซึ่งเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมรวมถึงการได้การันตีว่าจะได้ไปเล่นที่เวมบลีย์ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าแน่นอนว่ามันน่าตื่นเต้นนี่คือสิ่งที่เราต้องการคุณสามารถสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นจากแฟนบอลของเราด้วยซึ่งมันยอดเยี่ยมมากและตอนนี้เราก็ต้องเดินหน้าสู่เกมต่อไปแล้ว เกี่ยวกับความพร้อมของดาวแมนแม็กซ์ยังไม่ได้ลงซ้อมกับเราเลยดังนั้นผมคิดว่ายังต้องใช้เวลาอีก สองถึงสาม สัปดาห์แต่โดยรวมอาการก็ดีขึ้นแล้วเกี่ยวกับการที่ออกซ์เลดแชมเบอร์เลนมาซ้อมกับทีมเขายอดเยี่ยมมากการได้ใช้เวลาร่วมกับเขาและประสบการณ์ของเขาเป็นเรื่องที่ดีมากแน่นอนว่าเราเคยลงเล่นด้วยกันมาก่อนด้วยเลยมีความทรงจำดีๆมากมายเขาเป็นคนที่ช่วยทีมเราได้มากจริงๆเราหวังว่าจะสามารถช่วยและสนับสนุนเขาในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ได้และขออวยพรให้เขาโชคดีไม่ว่าเขาจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บอื่นๆภายในทีมไม่มี เกี่ยวกับเกมที่เสมอ สองต่อสอง ที่สนามสเตเดียมออฟไลท์เมื่อเดือนพฤศจิกายนพวกเขาเป็นทีมที่มีความสามารถในการแข่งขันสูงมากและรับ ได้รับการโค้ชมาเป็นอย่างดีมีนักเตะที่มีคุณภาพและมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนว่าพวกเขาต้องการเล่นอย่างไรและจะพาเกมไปในทิศทางไหนซึ่งพวกเขาทำได้ดีมากคุณสามารถเห็นได้จากผลการแข่งขันที่พวกเขาทำได้กับทีมระดับท็อปดังนั้นเรารู้ว่าต้องเจอกับอะไรแต่พรุ่งนี้เราจำเป็นต้องแสดงผลงานของเราออกมาให้ได้ เกี่ยวกับผลกระทบจากการขาดหายไปของเมริโน่มันเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่มิเกลนำบางสิ่งที่ไม่เหมือนใครมาสู่ทีมแต่โชคร้ายที่เขาจะต้องพักยาวหลายเดือนจากอาการบาดเจ็บที่พบได้น้อยมากดังนั้นเราต้องสนับสนุนเขาทำให้เขายังคงมีส่วนร่วมกับทีมอย่างใกล้ชิดเพราะเขายังสามารถสร้างคุณค่าให้กับทั้งนักเตะและสตาฟได้และเราต้องการให้เขาอยู่ใกล้ทีม เกี่ยวกับบรรยากาศที่อยากเห็นในสนามเอมิเรตส์สเตเดียมดีที่สุดพรุ่งนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเราต้องการบรรยากาศที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมาทุกคนต้องพร้อมสำหรับเวลา สิบห้านาฬิกาเพื่อกดดันคู่แข่งนั่นคือสิ่งที่เราต้องการเรากำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่สำคัญอย่างยิ่งของฤดูกาลและเรารู้ดีว่าแต่ละเกมมีความหมายแค่ไหนดังนั้นเราทุกคนต้องเข้าสู่สนามพร้อมกับพลังแบบนั้น เกี่ยวกับการจัดลำดับความสำคัญขณะที่ทีมต้องลุ้นแชมป์ถึงสี่รายการพรุ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นความสำคัญเดียวและเป็นจุดโฟกัสเดียวที่เราต้องทุ่มเทพลังและความมุ่งมั่นทั้งหมดให้เราจะทำแบบนั้นในวันพรุ่งนี้และพยายามพิสูจน์ให้ได้ว่าเราสมควรเป็นฝ่ายชนะเกี่ยวกับการคว้าชัยชนะในแนวทางที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่เราพยายามเตรียมทีมในทุกสัปดาห์เพราะคู่แข่งแต่ละทีมแตกต่างกันและนำมาซึ่งความท้าทายที่ยากมากซึ่งเราต้องเผชิญหน้าเราทำแบบนี้มาตลอดหลายเดือนแล้วและนี่คือสิ่งที่เราต้องทำต่อไปเล่นด้วยความกระหายและความทุ่มเทในทุกๆเกมเพราะถ้าเราทำแบบนั้นได้เราก็มีโอกาสสูงมากที่จะชนะได้หลายเกม เกี่ยวกับการที่ราย่าเป็นนักเตะที่มีบทบาทสำคัญที่สุดหรือไม่การที่เรามาอยู่ในจุดนี้ได้เป็นเพราะนักเตะแต่ละคนทำผลงานได้ดีมากและแน่นอนว่าเดวิดทำผลงานได้ยอดเยี่ยมกับเรานับตั้งแต่ย้ายมาฤดูกาลนี้ผมคิดว่าเขายกระดับตัวเองขึ้นไปอีกขั้นมีความนิ่งมากสม่ำเสมอสุดๆและเขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญของเราเกี่ยวกับฟอร์มของฮาแวร์ตในช่วงไม่กี่เกมที่ผ่านมาเรามีความสุขมากที่ได้เขามาเขามอบสิ่งที่แตกต่างให้กับทีมและการที่เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้รวมถึงการที่เขาแสดงระดับการเล่นแบบนั้นออกมาได้ทันทีหลังจากพักยาวจากอาการบาดเจ็บถือว่าน่าประทับใจมาก เกี่ยวกับความสำคัญของการที่ผู้จัดการทีมต้องรักษาความนิ่งและใช้ภาษากายที่เหมาะสม ผมไม่รู้เหมือนกันบางทีมันก็ยากเพราะเราไม่สามารถรับรู้ทุกอย่างได้ตลอดเวลาเราก็เป็นมนุษย์และมีปฏิกิริยาต่อสิ่งต่างๆดังนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติสิ่งสำคัญคือการพยายามเป็นตัวอย่างที่ดีเสมอและถ้านั่นคือเจตนาก็ถือว่าโอเคแล้ว เกี่ยวกับการยิงนอกกรอบเขตโทษที่เพิ่มขึ้นว่าเป็นผลจากแนวทางการเล่นของทีมคู่แข่งในช่วงหลังหรือไม่ใช่ยิ่งมีผู้เล่นหนาแน่นในกรอบเขตโทษมากเท่าไหร่และมีการปะทะมากขึ้นเท่าไหร่การทำประตูก็ยิ่งยากขึ้นโดยเฉพาะจาก open play ดังนั้นเราจำเป็นต้องหาทางเลือกอื่นและผมไม่แปลกใจเลยที่ตัวเลขการยิงนอกกรอบจะเพิ่มขึ้นคุณภาพของนักเตะเองก็สูงขึ้นด้วยมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในบาสเกตบอลจากการยิงสองแต้มไปเป็นสามแต้มและสถิติก็พุ่งสูงมากแน่นอนว่าฟุตบอลไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะระยะยิงและผู้เล่นที่ยืนขวางประตูอยู่รอบๆแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งอาวุธที่เราควรมี เกี่ยวกับว่าเขาจะเลือกยิงไกลบ่อยเหมือนสมัยก่อนหรือไม่ภายใต้อิทธิพลของค่า เอ็กซ์ จี ในฟุตบอลยุคปัจจุบันผมไม่คิดว่าคุณควรจะคิดถึงเรื่องนั้นถ้าคุณอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องจังหวะดีและมีมุมยิงที่เหมาะสมตรงหน้าคุณก็ต้องยิงเป้าหมายคือการทำประตูหากมีเพื่อนร่วมทีมที่ว่างอยู่ข้างๆก็อาจจะเลือกจ่ายขึ้นอยู่กับว่าเป็นใครเป็นพิเศษแต่นี่คือฟุตบอลคุณต้องตัดสินใจภายในเสี้ยววินาทีและคุณไม่สามารถมานั่งคิดว่าโอเคถ้าจังหวะนี้ผมมีโอกาสทำประตูตามค่า เอ็กซ์ จี มากกว่าอีก ศูนย์จุดหนึ่ง ผมไม่เห็นว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริง เกี่ยวกับช่วงเวลาที่เริ่มเชื่อว่านี่จะเป็นปีของทีม ก่อนช่วงปรีซีซั่นจะเริ่มด้วยซ้ำเราเตรียมทุกอย่างด้วยความตั้งใจที่จะมาอยู่ในจุดที่เราอยู่ตอนนี้และทำให้นักเตะเชื่อมั่นอย่างมากว่าเราจะทำสำเร็จจากนั้นก็เดินหน้าไปวันต่อวันแค่นั้นเองหากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ